อืมเขาน่ากิน ร้านนี้ก็น่ากิน ร้านกาแฟ อ๋อเหรอคุณ อ๋อ ไอติมมหาชัยผัดซีอิ๊วหมูหมูนุ่ม
วันนี้จะพาไปดูศูนย์อาหารตลาดพูนทรัพย์นะคะทุกคน เรามาที่นี่สองครั้งแล้วแต่เรายังไม่เคยไปศูนย์อาหาร แต่วันนี้เราจะพาไปดูนะคะทุกคนไปดูกันค่ะ
อืมตลาดเขายังไม่เปิดถ้าเรามาใช่ไหมเรามาด้านหน้าตลาดเราก็เดินเข้ามา นี่ตึกสีเขียวแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็มีตึกศูนย์อาหาร นี่เดินเข้าไปข้างในเลย ตลาดตอนนี้ยังไม่เปิดเขาเปิดประมาณห้าโมง ศูนย์ศูนย์อาหารตลาดพูนทรัพย์
ชั้นล่างเขาจะมีของขายด้วยนะคะทุกคน บันไดขึ้นก็อยู่ทางนี้นะคะ มีลิฟต์ขึ้นด้วยนะคะ
ทางเข้าเขาอยู่แถวตรงนี้
เข้าไปดูข้างในกันนะคะทุกคน ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ มันเป็นศูนย์อาหาร โตขึ้นมาข้างบนอยู่บนตึก
มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะทุกคน น่ากินทุกร้านเลยค่ะ
อืมชอบ ไม่เคยมา มาครั้งแรก ส้มตำ อืม เขาน่ากิน พาเดินดูกัน ขายขนมหวาน ข้างบนอากาศข้างบนอากาศอากาศดีข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ก็มี ด้านหน้า ฝั่งนี้ก็ อืม อาหารตามสั่ง อืม ก๋วยเตี๋ยว ข้าวหมูกรอบ ร้านนี้ก็น่ากิน
มีเมนูให้เลือกเยอะมากเลยค่ะร้านนี้ น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใครที่มาตลาดพูนทรัพย์ก็มาแวะกินได้นะคะทุกคน
กลับไปเอาข้าว ร้านกาแฟ คนละครึ่งได้ด้วย
เดี๋ยวสั่งข้าวไว้เดี๋ยวเราไปเอาข้าวกันนะคะทุกคน เขามีคนละครึ่งด้วยนะคะทุกคน ซื้อขนมหวานก่อนนะคะ
เอา ถ้วยเล็ก คนละครึ่ง อ๋อ ไอติมก็ได้ ถ้วยเล็ก อ่ะ ใส่ได้ อันนี้ เอาลูกชีส แล้วก็เอาถั่วแดง คันคอ จ๊ะ อ่ะอ่ะนิดนึง ขอถั่วด้วยนะ ไอติมมหาชัยสามสิบบาท ไม่เอาข้าว ข้าวร้านนี้
ผัดซีอิ๊วที่สั่งไว้ได้แล้วนะคะทุกคนเรามากินกันนะคะ
เมนูผัดซีอิ๊วหมูหมูนุ่ม นี่ไอติมมหาชัย
มากินกันนะคะทุกคน กินไอติมก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะละลายก่อน ไอติมมหาชัยถ้วยละสามสิบบาท อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เรามาลองผัดซีอิ๊วดูกันนะคะทุกคน หิวข้าวมากเลยค่ะทุกคน ยังไม่ได้กินอะไรแต่เช้าเลย ลองชิมก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมาแถวนี้ก็มาแวะกินกันได้นะคะทุกคน ราคาไม่แพงค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปหน้าจะไปที่ไหนก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ อาหารที่นี่อร่อยนะคะทุกคน
ค่ะ
ไข่ลูกชิ้นทอดค่ะทุกคน คนซื้อกันเยอะเลยค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ